จับเข่าเล่าข่าวสวัสดีค่ะ ปริศนา 5 ศพย่านฝั่งธน เมื่อวันที่ 17 กันยายน เวลา 6:20 น.ร้อยตำรวจเอกณัฐกิจ มากจริง รองสารวัตรสอบสวนสถานีทุ่งครุ รับแจ้งเหตุยิงกันตายยกครัว ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง บนถนนคุในซอย 3 แขวงและเขตทุ่งครุ กทม.จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมกองพิสูจน์หลักฐาน แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลศิริราชและหน่วยกู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุ พบว่าเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้น เปิดกิจการค้าน้ำยาเคมีและผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ ภายใต้ชื่อบริษัท เวลอินดัสเทรียลซัพพลายจำกัด เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้นำเชือกมาขึงกั้นโดยไม่ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปในจุดที่เกิดเหตุ จากการตรวจสอบภายในบ้านก็ได้พบศพผู้เสียชีวิต 5 รายด้วยกัน โดยที่ชั้นหนึ่ง หน้าประตูในตัวบ้านก็ได้พบศพของนางอรสาคล้ายพยัคฆ์อายุ 65 ปี ซึ่งถูกยิง 6 นัดด้วยกัน โดยถูกยิงที่หัว 1 นัด ตามตัว 3 นัด และเอวอีก 2 นัด มีปลอกกระสุนปืนขนาด.38 ตกตามทางในห้องโถงจำนวนมาก ส่วนที่ห้องนอนชั้น 2 ก็ได้พบศพของจ่าสิบเอกอนุวัฒน์คล้ายพยัคฆ์อายุ 39 ปี นั่งบนฟูกอยู่ข้างเตียง ใช้อาวุธปืนยิงเข้าที่ขมับตัวเอง ทะลุออกด้านซ้าย 1 นัด และมีเด็กชายภคินคล้ายพยัคฆ์อายุ 8 ปี นอนคว่ำหน้าอยู่บนฟูก ส่วนนางวิพางชุมไพจิตรอายุ 39 ปี นอนหงายเสียชีวิตอยู่บนเตียง โดยทั้ง3คนเป็นพ่อแม่ลูกกัน ขณะที่พบศพนายประวิตรคล้ายพยัคฆ์อายุ 72 ปี เสียชีวิตอยู่ที่ห้องพระ เบื้องต้นตำรวจกำลังตรวจกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุอย่างละเอียด เนื่องจากพบว่าภายในบ้านหลังนี้ได้มีการติดกล้องวงจรปิดเอาไว้เป็นจำนวนมาก จากการสอบถามเพื่อนบ้าน ก็ได้เล่าให้ฟังว่าตนเองตื่นมาตอนตี 5ได้ยินเสียงปืนครั้งแรก2 นัด ต่อมาก็ได้ยินเสียงอีก 3-4 นัด ตอนนั้นเวลาน่าจะประมาณ ตี 5:50 น.หลังจากนั้นเวลาประมาณ 7 โมง จึงได้เดินไปดูที่บ้านเกิดเหตุ เนื่องจากทุกเช้าคนในบ้านหลังนี้จะต้องพาน้องออกไปส่งเรียนหนังสือ เมื่อไปยืนเรียกอยู่ที่หน้าบ้านไม่มีใครออกมา จึงตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจ นางรักจิตยังบอกว่าบ้านหลังนี้มีผู้พักอาศัยอยู่5 คน ปู่ย่า ลูกชาย ลูกสะใภ้ และหลานชายอีก1 คน ซึ่งตนเองมีความสนิทสนมคุ้นเคยในฐานะเพื่อนบ้าน มา 5-6 ปีแล้ว ที่ผ่านมาคนในบ้านหลังนี้ก็ไม่ได้เคยเล่าปัญหาอะไรให้ฟัง ไม่มีความขัดแย้งกับเพื่อนบ้าน ไม่มีศัตรูและก็เป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันคาดว่าเหตุการณ์ครั้งนี้น่าจะเป็นปัญหาเรื่องธุรกิจครอบครัวซึ่งล่าสุดครอบครัวนี้เพิ่งจะเดินทางไปวัดเจดีย์ไอ้ไข่จังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อขอเรื่องโชคลาภ ก่อนที่จะเดินทางกลับมาก่อนวันหวยออกสักประมาณอาทิตย์ที่แล้ว ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ทราบแรงจูงใจของการก่อเหตุในครั้งนี้ เนื่องจากไม่พบจดหมายลาตายและจากการตรวจสอบยังไม่พบว่ามีบุคคลอื่นใดเข้ามาในบ้าน ประกอบกับประตูหน้าบ้านก็ถูกล็อกจากด้านใน จึงไม่สามารถยืนยันได้ว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุต้องรอรวบรวมพยานหลักฐานทั้งจากกล้องวงจรปิดภายในบ้านและหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มาประกอบอีกครั้ง ทั้งนี้ได้ติดต่อไปทางญาติของผู้เสียชีวิตเพื่อมาให้ปากคำแล้ว ขอแสดงความเสียใจกับญาติของผู้เสียชีวิตด้วยขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ